กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายธีระชัย แสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ การยืนยันพระราชบัญญัติฉบับนี้ นะครับ เนื่องจากว่า เป็นพระราชบัญญัติด้วยการออกเสียงประชามติซึ่งถูกยับยั้งไว้ตามมาตรา หนึ่งสามเจ็ดวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญ นำกลับมาพิจารณาใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ถูกยับยั้งไว้ตาม ตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็หยิบยกขึ้นมาพิจารณาใหม่ที่ย้อนกลับมายังสภาของเราในวันนี้แหละครับ ซึ่งจะต้องพิจารณาพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติยับยั้งตามพระราชบัญญัตินี้ ก็ผมอยากจะขอกราบเรียนนะครับว่า มานั่งเปรียบเสมือนว่าคืนอำนาจที่แท้จริงให้กับพี่น้องประชาชน ผ่านของพวกเรา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนี่แหละครับ นั่นคือพวกเรา ที่มี มาจากการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนโดยตรง ให้ทำหน้าที่สะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของพวกเขา โดยไม่ต้องส่งร่าง นี้ไปยังวุฒิสภาอีก เพราะว่ากระบวนการ ตรากฎหมาย ที่ได้ดำเนินเข้าสู่กระบวนการตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดวงเล็บสามนี้ จะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมผ่าน ขวากหนามผ่านหลุมผ่านบ่อผ่านอะไรต่างๆมาเยอะแยะครับท่านครับ แต่การผ่านขวากหนาม ผ่านอุปสรรคที่กระผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น ประเทศและพี่น้องประชาชนเข้าใจดีนะครับว่าเรามีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายคือจะต้องเสียเวลาไป เสียเวลาไปเกือบสองปีนะครับ แล้วก็ถูกพี่น้องประชาชนติฉินนินทามาโดยตลอด ว่าสภาของเราจะเอาอย่างไง ท่านประธานที่เคารพครับ พวกเราพรรคเพื่อไทยเรายังยืนยันตลอดนะครับว่า จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้เป็นประชาธิปไตยทันทีเมื่อเข้ามานั่งในสภาแห่งนี้ แต่แล้วก็ต้องเสียเวลา และเสียโอกาสมาสองปีพี่น้องประชาชนของเราเสียโอกาสการที่จะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ก็ต้องชะงักกันลง เสียเวลาเสียโอกาสน่าเสียดายครับท่านประธาน ที่มาถึงวันนี้ ท่านประธานครับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ และญัตติ นะครับการออกเสียงประชามติกระผมได้อภิปราย จนจำไม่ได้นะครับผมไปกดดูเมื่อคืนนี้นะครับว่า ผมได้อภิปรายมาสี่ครั้งแล้วครับตั้งแต่ญัตติตั้งแต่รัฐบัญญัติกลับไปกลับมาแม้กระทั่งประชุมร่วมครับ นี้เป็นครั้งที่ห้าครับ มันมีความจำเป็นที่จะบอกนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมก็ลองลองกดไปดู YouTube นะฮะมันก็เลยเห็นอ่ะผมก็อดไม่ได้ก็เตรียมการมาที่จะพูดอีกเป็นครั้งที่ห้าครับ ผมไม่อยากจะพูดอีกเป็นครั้งที่หกที่เจ็ดที่แปดครับ เพราะพี่น้องประชาชนสั่งมาบอกว่าให้ร่างได้แล้วแก้ได้แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ทุกท่านจะได้เห็นกันครับว่า ผมในฐานะ ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเนี่ย นะครับยืนยันตลอด ใครจะว่ายังไงอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดสี่รอบเนี่ย จะต้องมีการแก้ไขร่างบัญญัติ ในการออกเสียงประชามติเพื่อเป็นประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แล้ววันนี้นะครับท่านประธาน กับผมก็ยังยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการที่กับผมยืนยันตลอดระยะเวลาที่อภิปราย พระราชบัญญัติฉบับนี้ทั้งสามสี่ครั้งนั้น ข้อยุติการออกเสียงประชามติ และแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะต้อง ใช้กติกาเสียง ข้างมากหนึ่งชั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะครับ ไม่ใช่เพราะกับผมเพียงแต่ว่าจะทำให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เอาง่ายเขาว่าไม่ใช่นะครับแต่การใช้กติกาเสียงข้างมากชั้นเดียวนั้น คือหลักเกณฑ์ ตนารมณ์ที่แท้จริงของรัฐธรรมนูญและเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับท่านประธานครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ ไม่ว่าจะพรรคสีอะไรครับ ที่สื่อมวลชน ตั้งมาก็สีแดงสีเขียวสีส้มสีน้ำเงินสีสิวสีแหล่สีอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่นี่ก็คือพวกท่าน ก็รู้กันนะครับเต็มอกนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีกติกาอย่างไรมันบิดเบี้ยวยังไงคณะผู้ร่างเกิดมาจากการรัฐประหารครับท่านประธานครับ มันเป็นต้นเหตุปัญหาของ การเมืองทุกวันนี้ มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการตีความ มีการเข้ามาบอกว่าตัวแทนของพี่น้องประชาชน นะครับก็เข้ามาแบบไม่ถูกต้องมีการร้องเรียนมี ไม่รู้อะไรต่างๆนานาแม้กระทั่ง ดี เอส ไอ ก็ต้องเข้าไปสอบหัวสวก็มีครับท่านประธานเพราะ เพื่อที่จะมาทำลาย พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย พรรคการเมืองไม่รู้ว่าถูกยุบกี่ครั้งกี่พรรคแล้วครับ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในเรื่องต่างๆที่มันเป็นองค์กรที่กลับมามันบิดเบี้ยวของมันเองมันจนทำให้เราทุกวันนี้ สองปีนายกสองคนนะครับท่านประธานครับ มันคืออะไร นะครับ แค่เพียงว่าจริยธรรมอย่างเดียวมันกว้างขวางมากในโลกนี้ จริยธรรมอะครับ ตีความเข้าข้างไหนก็ได้ นี่คือมันจำเป็นที่จะผมจะต้องมายืนยันว่าก่อนที่เราจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่นี้ ผมอยากจะเรียกร้อง ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ไม่ต้องมา ลีลา นะครับ ขอให้ทุกท่าน ได้เห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชน นะครับ อยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่อย่าไปคิดว่าเราอยู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันมีหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีหน้าที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่ามันจะแก้ยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนเราก็ต้องทำล่ะครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นผมขอยืนยันนะครับว่า ยืนยันตามที่ท่านจาตุรนต์ฉายแสงและเพื่อนสมาชิกนะครับว่าต้องยืนยันญัตติ นะครับให้มันจบอยู่ตรงนี้เราจะได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะไปดำเนินการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเอายังไงก็แล้วแต่ประชามติมันต้องผ่านเอาง่ายๆอย่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสิครับอย่าลีลากันนะครับขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณครับ